สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Tannyrko นะฮะในวันนี้ผมเราไม่ได้มาเล่นเกมกันเนาะแต่วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารนะผมเกี่ยวกับวงการเกมเมอร์เมืองไทยนะผมซึ่งประกาศออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะผมสำหรับเว็บ Sony ไทยนะก็มีการประกาศนะผมว่าจะมีการจองเครื่อง PlayStation ห้า ล็อตที่สี่นะครับผมใช่ไหมน่าจะล็อตที่สี่แหละเออน่าจะใช่มันหลายล็อตเกินไปแล้วผมลืมไปแล้วนะผมโอเค PlayStation ล็อตที่สี่นะผมที่ทาง Sony ไทยเขาได้ประกาศออกมาเนี่ยจะเปิดให้จองล่วงหน้าในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเวลา สิบเอ็ด โมงนะผมก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองซึ่งจะเป็นตามช่องทางออนไลน์เหมือนเดิมเลยครับผมในเว็บของพวกตัวแทนจำหน่ายเนาะแล้วก็เว็บของ Sony เองนะผมซึ่งการปล่อยให้จองในรอบนี้เขาจะปล่อยออกมาสามรุ่นด้วยกันนะผมเดี๋ยวนี้ผมจะมาพูดให้ฟังเนาะรุ่นแรกก็คือรุ่นใส่แผ่นแบบธรรมดานะผมราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ส่วนรุ่นที่สองจะเป็นอ่ารุ่นดิจิตอลนะครับผมก็ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะส่วนอันที่สามเนี่ยจะเป็นการขายแพ็คคู่ของทาง Sony ที่ประกาศออกมานะครับผมก็คือจะขายเครื่องอ่าใส่แผ่นหนึ่งเครื่องนะครับผมบวกจอย DualSense สองอันนะครับผมก็คือซื้อแพ็คนี้ได้จอยไปสองอันเลยเนาะในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมแล้วเขาก็วงเล็บไว้ข้างหลังด้วยว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะตามรูปที่เห็นนี้เลยนะครับผมก็อ่า คนที่เคยจองกับเว็บ Sony หรือเว็บตัวแทนจำหน่ายหลักๆของอ่า Sony ในประเทศไทยเนี่ยล็อตที่หนึ่งล็อตที่สองล็อตที่สามเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์จองซ้ำนะครับผม ถ้าเขาเจอชื่อก็คือจะตัดสิทธิ์ทิ้งเลยเออนะครับส่วนในไลน์ของร้านเนี่ยมีร้านไหนบ้างตอนนี้ที่มี confirm เข้ามาก็จะเป็นหน้าเดิมๆเลยครับผมก็จะมีปาวานเกมเนาะแล้วก็ Banana ไอ ที ฮะแล้วก็เว็บหลักของ Sony Store นะครับผม .live Game Start G Corner Nat Project นะครับผม Power Buy Power Mall แล้วก็ร้านสยามเกมช็อปนะครับผมก็หลายๆร้านตัวแทนเนี่ยก็น่าจะเป็นการกรอกฟอร์ม Google Form เหมือนเดิมนะผมส่วนเว็บ Sony หรือว่าเว็บพวก Power Buy หรือว่า .live อะไรพวกนี้ก็คงจะเป็นการซื้อผ่านเว็บโดยตรงเลยอะไรประมาณนี้นะผมก็ อ่าพรุ่งนี้ฮะเวลา สิบเอ็ดโมงก็อยากจะให้ทุกคนนะเตรียม เอฟ ห้า กันไว้ดีๆนะผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยแล้วก็ลุกขึ้นมากดจอง PS5 ล็อตที่สี่นะผมซึ่งผมว่าของน่าจะทยอยเข้ามาเยอะแล้วแหละนะ ของประเทศไทยนี่เป็นล็อตที่สี่แล้วก็ถือว่าเข้ามาเข้ามาเร็วพอสมควรนะเกมเมอร์ไทยหลายๆคนก็คงเหมือนคาดเดาได้แล้วว่าเออช่วงสิ้นสิ้นเดือนอ่ะเออก่อนจะสิ้นเดือนอาทิตย์หนึ่งเขาจะเปิดให้จองแล้วก็พอสิ้นเดือนเนี่ยจะได้ของนะผมเออลืมบอกไปจองวันที่ยี่สิบสามเนาะพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงแล้วก็จะได้ของในวันที่สามสิบเมษายนนะครับผมจะเริ่มทยอยส่งให้ในวันที่สามสิบเมษายนก็รอกันประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะถ้าได้ของนะครับผมก็เป็นการอัปเดตสั้นๆนะในวันนี้สำหรับ PlayStation Slot ที่สี่นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้กันก็ขอให้ได้ให้โดนกันทุกคนนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมไปแล้วผมมาอัปเดตสั้นๆนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายฮะทุกคนสวัสดีครับ